คือสิ่งที่เราห่วงกันเนี่ยของผมก็ห่วงนะ ผมก็เลยว่าอะไรสิ้นเราไป องค์ใหม่ที่มา ขึ้นตำแหน่งจะว่าจะทำไหมอย่างเงี้ยสิ้นหลวงพ่อไปองค์ใหม่จะทำต่อไหม ครับวันนี้ เราได้นำสิ่งของส่วนหนึ่งมีไข่มีข้าว ผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวและขนมแป้ง และของใช้ส่วนหนึ่งนมด้วยนะครับ มามอบให้กับหลวงพ่อวัดห้วยหมู อยู่ในเขตอำเภอเมืองราชบุรีนะครับที่รับเลี้ยงรับดูแลเด็กออทิสติก หรือเด็กพิเศษนะครับประมาณ50กว่าชีวิตที่อยู่ที่นี่ นะครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็ทำนะครับช่วยเหลือสังคม เด็กส่วนหนึ่งก็ถูก ยกให้กับ